อย่าเพิ่งกินยาฆ่าเชื้อ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ มาลายันเภสัชสวัสดีค่ะ เออเราเจอบ่อยมากเลยค่ะ ลูกค้าชอบที่จะมาขอซื้อยาฆ่าเชื้อ พอเราถามไปเนี่ย เออ เป็นอะไรถึงอยากกินยาฆ่าเชื้อค่ะ ก็ก็เจ็บคอเนาะ อาการก็จะมีเจ็บคอ มีไข้หรือมีอะไรก็ตาม ก็บางคนก็หลายๆคนก็อยากจะกินยาฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ยาฆ่าเชื้อต้องเข้าใจว่ามันฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ทีเนี้ยเวลาเราเจ็บคอหรือเป็นหวัดทั่วไปเนี่ยเกิดจากไวรัส แล้วก็ร่างกายเราอะค่ะ เขาจะมีแบคทีเรียอยู่ เขาเรียกว่าจุลชีพ จุลก็คือเล็กๆ ชีพก็คือชีวิต เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่ในร่างกายเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นทหารคอยปกป้องคุ้มดูแลเราโดยการไปกัดกินเชื้อไวรัส ไปกัดกินเซลล์ที่ไม่ดีค่ะ ประเด็นสำคัญมากๆว่าทำไมถึงไม่ให้กิน ก็คือว่าถ้าเกิดเราไปกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย มันจะไปฆ่าเชื้อทหารของเราไปด้วย แล้วไม่ได้ฆ่าเชื้อโรค นึกภาพออกไหมคะ เพราะว่าเราไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ รู้แล้วเนาะว่าห้ามกินยาฆ่าเชื้อถ้าไม่ได้ฟังคลิปนี้